สวัสดีครับ สวัสดี นะครับพี่น้อง แล้วก็เพื่อนๆนะครับที่ ติดตามนะครับช่อง เด่นดอกป่า นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านแล้วกันนะครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจแล้วก็เข้ามาติดตาม นะครับคลิปนี้นะครับผมก็จะนำ วิธีการนะครับแล้วก็ วิธีการ ดึงเชือกดึงลวด นะครับสำหรับพี่น้องที่ จะล้อมรั้วอะไรต่างๆเนาะนะครับมีที่ทำสวนทำอะไรก็จะล้อมรั้ว นะครับ ปัญหาบางทีมันก็ ดึงลวดไม่ตึง นะครับมันก็จะเป็นปัญหา วันนี้ผมก็เลย ทำคลิปแนะนำ นะครับ วิธีการซึ่ง หลายท่านก็ ที่ผ่านงานมาก็ น่าจะเคยทำมาแล้วนะครับ แต่สำหรับ หลายท่าน นะครับที่ยังไม่เคย ทำเนาะ วิธีนี้นะครับก็จะมีประโยชน์ นะครับสำหรับพี่น้องนะครับที่ ยังไม่เคยทำมาก่อนเนาะนะครับสำหรับที่ท่านที่เคยทำมาก่อนแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับก็ เราก็มาแบ่งปันให้พี่น้องที่อาจจะยัง ไม่เคยเนาะนะครับโอเค เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับก็ ต้องบอกก่อนนะกรณีที่ ไม่มีชะแลงแล้วก็ไม่มีค้อนนะครับ กรณีที่อยู่ในสวนเนี่ยมันไม่มีชะแลง ไม่ได้เอาชะแลงมาแล้วก็ไม่ได้เอาค้อนมานะครับก็ คือทุกกรณีเนี่ยผมทำมาหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นค้อนไม่ว่าจะเป็นชะแลงนะชะแลงถือไปก็หนักมาก นะครับชะแลงถือตามไปโอ้หนัก <laughs> ถือไปถือมากล้ามขึ้นเลยชะแลงนะครับแต่สำหรับว่าเป็นค้อนนี่บางครั้งแรงงัด ถ้าด้ามค้อนสั้นไปมันก็จะลำบาก นะครับมันก็จะลำบากบางทีมันรูดด้วยอันตรายด้วยนะ บางทีมันรูด ถ้าเป็นค้อนหรือชะแลงมันใช้การไปเกี่ยวนะครับเกี่ยวตรงปุ่มเนี่ยเกี่ยวตรงปุ่มลวดนะแล้วก็งัดดึง นะก็ทำมาแล้วนะแต่คลิปนี้ก็เอาเป็นว่า กรณีไม่มีชะแลงไม่มีค้อนแล้วกัน นะแต่ถ้าเป็นค้อนนี่ ก็ดีนะครับแต่ดึงยาวไม่ได้ค้อนนี่ก็ง่ายนะแต่ว่ามันดึงยาวไม่ได้ ครับถ้ายาวเกินมันจะดึงยากอะเนาะนะครับเพราะว่าแรงของค้อนมันสั้นมันไม่สามารถที่จะ ดึงมีแรงถ่วงอะไรได้เยอะ นะ ก็ถือว่าสำหรับ นะครับอย่างผมเองไม่มีชะแลงแล้วตอนนี้นะไม่มีชะแลงแล้วก็ไม่มีค้อนด้วย นะครับก็เลยจะเอาวิธีนี้มาแนะนำนะครับ วิธีการก็คือใช้เชือกนะครับพี่น้องจะมีเชือกเส้นหนึ่งนะเชือก นะแล้วก็ให้มัดเป็นวงกลมให้มันเป็นบ่วงนะครับมัดยังไงก็ได้ให้มันเป็นบ่วง นะครับมีเชือกแล้วก็มัดให้มันเป็นบ่วงแบบนี้ นะครับเพื่อที่ เพื่อที่เป็นบ่วงแบบนี้นะเพื่อที่เราจะไปคล้องตรงนี้นะครับเดี๋ยวนะผมจะแผ่นกล้องนิดนึงผมถ่ายกล้องหน้านะครับพี่น้อง อาจจะเห็นบ้างไม่เห็นบ้างก็ไม่รู้ นะครับเพื่อที่เราจะไปทำอย่างเงี้ย เนี่ย นะ นี่นะครับเพื่อที่จะให้เป็นแบบนี้ เดี๋ยวนะ ผมเอากล้องมาก่อน นะครับผมก็ไม่ได้ใช้ไมค์นะเสียงน่าจะชัดอยู่นะครับก็จะให้มันเป็นแบบนี้ เพื่อที่จะให้มันง่ายไม่ต้องมัดนะครับให้มันง่ายกับการถอดนั่นเองเนาะให้มันเป็นแบบนี้นะครับเป็นรูบ่วงไว้แบบนี้ โอเคนะ เดี๋ยวเราจะมีเดี๋ยวไปดูคลิปเต็มอะเนาะคลิปหน้างานเนาะเดี๋ยวดูนี้ก่อนเผื่อคลิปหน้างานมันไม่ชัดอะเนาะนะครับแล้วก็เราก็จะมี ไม้นะไม้อะไรก็ได้นะครับส่วนผมก็จะใช้ ไม้ที่มีในสวนก็คือไม้ไผ่เนี่ยดำติมอด้วยนะครับใช้ไม้ไผ่ นะ ใช้ไม้ไผ่เพราะว่ามันเบามากไม้นะครับมันเบามากนะครับแล้วก็เพื่อสอดอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเพื่อสอดลงไป นะแล้วมันก็จะมางัดอยู่กับ ตัวหลักนะครับ คือทำเป็นบ่วงนะครับให้ไม้มันสอดได้นะอันนี้ผมสาธิตดูนะที่จริงมันต้องมาทำตรงนี้แล้วมันก็จะงัดนะครับนำไม้นี่มางัดกับ หลักนะแต่ที่สำคัญเลยนะครับหลักของเรานี่ต้องตีค้ำยันก่อนเนาะไม่งั้นหลักมันจะเป๋เนาะมันจะล้มโอเคนะครับก็ สำหรับพี่น้องที่ จะล้อมรั้วล้อมสวนนะครับพี่น้องที่ยังไม่เห็นวิธีการนะครับก็อาจจะนำวิธีการแบบนี้ไปใช้ได้นะครับ กรณีที่เราไม่มีชะแลงไม่มีอะไรนะ เราก็ใช้ตัวนี้เลยตัวนี้สามารถที่จะดึงได้แรงมากเลยนะครับผมยอมรับว่าสามารถที่จะดึงได้แรงมากเลย สำหรับเชือก นะครับก็ เดี๋ยวเราไปดูหน้างานกันดีกว่าเนาะเดี๋ยวเราไปดูหน้างานกันไปเลย เดี๋ยวมาดูเทคนิค ดึงลวดให้ตึง นี่เป็นเทคนิคดึงลวดให้ตึง มอยคำ อันนี้ก็จะผูกเชือกไว้
อยู่ปนะกปวปนะ
ปนเฮยละมุม
ไว้นะปีบ่มันตั้งบ่ โอ้ตั้งเฮ้ย
โอ้ สุดยอดเลยหัวนะ เนี่ยครับเป็นเทคนิคดึงเลือดให้ตึง ภูมิปัญญา
ไว้มุยสัน ละละสัน
นะครับผูกเชือกไว้แล้วก็มี
มวย
เขาเรียกอะไร มีปมไว้ให้เกี่ยวไม้เพื่อขัดเนาะ
ว่าละละนี่จะตรง
นี่นะครับเกี่ยวไม้ให้ขัดแล้วก็ ดึง งัด แล้วก็ตีค้ำยันกับเสาที่จะดึงไว้นี่ลวดก็จะตึงเป๊ะเลย นี่นะครับเป็นเทคนิค สวัสดีครับเดี๋ยวมาดูเทคนิคแล้วก็วิธี การดึงขึงลวดให้ตึง เนี่ยก็จะ มีการตีค้ำยันเนาะการตีค้ำยันต้นไหนที่เราจะ ใช้ดึง ใช้งัดนะครับในตีค้ำยันไว้ เพื่อที่จะไม่ให้เสา เพื่อจะไม่ให้หลักของเรานะมันล้มเวลางัด เดี๋ยวเราก็จะมาดูวิธีการดึงลวดยังไงให้ตึง นี่ก็จะตีค้ำยันก่อน โดยช่างผู้มีประสบการณ์กว่า50 ปี <laughs> ไม่ใช่ช่างใหญ่นะช่างน้อย ความสูงไม่ถึง150นี่เขาเรียกว่าช่างน้อย นะครับ ตีตะปูไว้ค้ำยัน เพื่อที่เวลาเราดึงไม่ให้หลักมันล้ม ครับช่างน้อย กำลัง
โอ้
จัดการเพราะว่าความสูงไม่ถึง150ต้องเรียกช่างน้อย ปฏิโนสันตบานเฮ้ยตลอดยิโมเทม
ปูไกล
บานเฮ้ยไหมนะ
นะ
ปูสั้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูเทคนิคกันเนาะเดี๋ยวก่อน
โอ้โห
เมื่อกี้ฉลาดน้อยเกินไปครับเดินผิดข้างเดินลงไปในน้ำเลยเดี๋ยวเอาตัวนี้แล้วก็ข้ามลวดมา เอา
เราไว้
เดี๋ยวจบสั้น ไหนตาเดี๋ยวทำเชือกยังไงนะ ไหนเดี๋ยวผมดูก่อนตรงนี้ ไหนเนี่ยมือกระเซสัน กระเซกระดูกแบบไหนไหนดูเชือก อ๋อ
นี่แสว
ทำเชือกเป็นแบบนี้
กงนะคุณเฮที่ดอน
ให้มีบ่วงให้มีบ่วงเนาะอ่ะ ได้เลย มาดูวิธีการชัดๆอีก บาทเนี่ยนะถ้าบานว่าจะยืงมันบาน ใบอันนี้มุนโอ้นะครับเนี่ย นี่ครับ ลำดับแรกก็ต้องตีค้ำยันก่อน ตีค้ำยันก่อนนะครับ
แค่นี้เนาะ
ไม่งั้นหลักมันจะล้ม
แค่
สอดด้วยไม้ไผ่กายสิทธิ์ ไผ่ดำตีมอครับพี่น้อง
ได้
ช่างน้อยกำลังใช้ไผ่ดำตีมอสอด โอ้ยจะเอาตึงแค่ไหนก็ได้แบบนี้
เทียบดู
ดูว่ามันสูงมันต่ำ บานเฮ้ยหัวหน้า นู่เฮ้ย เราเฮ้ย โอ้โหพี่น้อง โอ้โหถ้าแรงกว่านี้มีสิทธิ์ลวดขาดครับผมนี่ครับวิธีทำให้ตึงเอาชัดๆเลยโอเคเดี๋ยวผมไปตีก่อน
พอ
อ่ะเดี๋ยวมาดูกันชัดๆเลยนะครับวิธีการเทคนิคการดึงลวดให้ตึงด้วยเชือก ก็จะมีไม้ไผ่ กับคล้องเข้าไปในเชือก
ปวดไปเนี่ย
กะระดับสูงต่ำรอเฮ้ยหัวหน้า นี่ครับ โอ้ยตึงเป๊ะเลยจะเอาตึงแค่ไหนก็ได้นะครับเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะไปตีตะปูก่อนนะครับเดี๋ยวให้ดู การตึงนี่ ครับตึงมากโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปตีตะปูก่อน
ใบนี้ละพอด โลโล สองคดสองแถวก็พอแล้ว ดูไปฟ้า อุ่น
กระ
โอเคหอยไป
โอ้ย
กะละ
ตึงเป๊ะ
มาอยู่คายขึ้นไหม ไป บ้า
นี่ครับก็จะ ได้ลวดที่มีความตึง นะ นี่นะครับตึงเลย
ขึ้นไวอันนี้
เดี๋ยวตีตัวนั้น นะครับผมก็เป็นวิธีการนะครับดึงลวด ให้ตึง เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับฝนตกด้วยนะครับผมสวัสดีครับ